หลายสิบผลงานเพลงนี้เป็นน้องที่รู้จักคุ้นเคยนะครับพี่สาวน้องสาวคู่นี้ครับ ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือกับก้านตองทุ่งเงินครับ
ว่านี่บาปเด้มื้อนี้มาเอาบุญเด้บ่ฮอนบ่ได้เนาะแม่เนาะอากาศฮอนยังไงดูแลสุขภาพในละกันนะคะ ก้านตองทุ่งเงินค่ะดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่มีโอกาสได้มาขึ้นเวทีใหญ่อลังการ แล้วก็ร่วมกับนะคะ ได้มางานฉลองเจดีย์นะคะ แล้วก็พัดยศของเจ้าคณะนะคะ ก็คือนั่นก็คือหลวงพ่อรองนั่นเองนะคะ เป็นลูกหลานค่ะวันนี้มาแล้วค่ะโอ้ยหายใจจักบาทก่อนขึ้นเวทีกะหอบแล้วคุณแม่จ๋า เวทีแล้วสูงขึ้นไปกับขาสั่นทดทดทดค่ะคุณแม่ รู้สึกว่าไงอลังการวันนี้ต้องขอบคุณบอสโจ้นะคะ สาวน้อย อ๋อบอสโจอุ้ยตายแล้วเนาะสิบอสตีข่อยบ่ค่อยเมาผิดเลย <laughs> ขอบคุณบอส โจนะคะ ไปทั้งไหนเอิญซื้อมูบ่เคยถือแค่เถื่อตั้งแต่ซื้อจากของมั่งเธอกันแนะนำไปดอกการตองไปดอกอ้อทุ่งท่องไปกับคุณแม่จ๋า โดยเฉพาะพี่ดอกอ้อยไปย่ำไหนแนะนำเป็นหนูทุกเทือเลยบ่เข้าใจคือกันนะคะ ก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาส ได้มาขึ้นเวทีใหญ่ ๆ แบบนี้ ไหนขอเสียงคนหน้าตาดีได้บ้างคะ ตัวจากของเบิดอำเภอเนาะโอ้ย บ่น่าเสียค่ะอาจารย์ค่ะมาเมื่อนี้แล้วนะคะบ่ให้บอกหยังหลายเพราะหยังตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าพี่น้องมากอะไรยาวต่อพร้อมที่จะยาวเราไปคะ เสียงเบาแห้งเด้อาจารย์เนาะขอเสียงคนร้อยเอ็ดหน่อยแล้ว น่ารักที่สุดเลยค่ะ เอาย้อนเข้าไปไอายเด้ออย่าตีกันกับพ่อเด้อหนูแลนบ่ท่านได้ขาหนูสั่นอยู่ ขอบพระคุณรางวัลทุกๆรางวัลที่มอบให้นะคะ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์โอ้โห แต่งมางามเอื่อยได้ดิ เยี่ยม ยามเมื่อฟ้าขับแรงหอมดอกสะแบงแดงชมพูบ้านนา ลมแรงหอยหอยพัดมาให้คืนหอดนาผู้บ่าวอ่อนไกล เมื่อเอานั่งเคียงเทียงหาอายให้สัญญากับแสดงรูปหัวใจ ยังหอมอยู่ความหักไม่ไปแต่บ่บอกให้อยากมากันบ่บอกให้อยากมา กัน แฟนก็บอกค่อยไหลไหลก็บ่ตกใจบ่อยากหยังดอก โทรมาคุยยังบ่พอให้สมคนรอโดนๆเพื่อเว้ากัน ใส่น้ออายสิมา เอาบุญพาฟ้ามาทอดลูกอายจากว่าอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าอายนั้นยานน้องทวงคำสัญญาหรืออายนั้นยานน้องทวงคำสัญญา ขึ้นฮอดผู้บ่าวสะแบงขึ้นฮอดแดงยามสะแบงร่วงหล่น ลมพัดดอกไปไกลต้นใจอายกันล้นตกไกลไปนา ปีหน้าดอกสะแบงบานไหมบ่คือลำตายน้องก็บ่ได้ว่า ลืมแล้วบ่น้องคำสัญญา สิบ่ขอทาน้องสิหาแฟนใหม่สิบ่ขอทาน้องสิหา แฟนใหม่ ขอบคุณคุณแม่ค่ะเยี่ยมเฮ้ย ยามฟ้ามืดอำคำก็เกิดอำลำน้ำผู้ลังคน จากลาบ้านนาไปโดนก็อย่าลืมสนบ้านนอได้ อ่อนลมแรงยังไม่ฝนย่านใจอายโดนลมเมืองพัดไกลโอ้โห มายามบ้านเฮาแน่เด้อ ดอกสะแบงตกไหลก็อย่าไหลลืมตนสะแบงตกไหลก็อย่าไหลลืมตน ขอบคุณหลายๆขอบคุณไอทรายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ เกิดทอดผู้บ่าวสะแบงเกิดทอดแองยังสะแบงร่วงหล่น ลมพัดดอกไฟไกลต้นใจอายกะล้นตกไกลไปนา ปีหน้าดอกสะแบงบานไหมบ่คือลำอายน้องก็บ่ได้ว่า ลืมแล้วบ่น้องคำสัญญา สิบ่ขอทาน้องสิหาแฟนใหม่สิบ่ขอทาน้องสิหา แฟนใหม่ โอ้โหขอบคุณน้องเจี๊ยบค่ะ ยามฟ้ามืดอำทำก็เกิดอำลำน้ำผู้ลังคน จากลาบ้านนาไปโดนก็อย่าลืมสนบ้านนอได้ อ่อนลมแล้วยังไม่ฝนย่านใจอายโดนลมเมืองพัดไกล มายามบ้านเอาแน่เด้อ ดอกสะแบ นกไกลไกลไหลลืมตนสะแฟนนกไกลไกลไหลลืมตน จัดต่อเลยละกันค่ะ คุณแม่คะวันนี้มาล่ำจนสอดแจงตัวตรงเต้นแห้งๆเลยคุณแม่ เฮ้ยเฮ้ย นัดน้องกลางอกภาษาที่มาแห่เทียนใจอ้ายเปลี่ยนบ่มาให้ข้าลง คนน้องบัวละผู้บังดูตัวน้องไอ้นางมองนางหา บ่มีกรุงศรีเมืองผู้คนน้องเมืองนาเทือนเอาบวนเสือจะเชิญมันกับทุกปีแต่น้องนั้นก็เศร้าน้ำตาไหลฟรีปวดอยู่ดีช้ำใจในทุกสี มือ ก่อนค่ะคุณพี่ เรื่องใจกันแสนเจ็บใจนี้เรื่องใจกันแสนเจ็บใจนี้สาวอุบลคนคอยถ้าพี่วันนี้ทุกแห่งไอ้สังแกลสังแกลเหตุตั้งแต่ทางเหตุแต่ทางมาจังแต่จังได้นะอายสั่งมาลายสัญญาแบบนี้สั่งมาลายสัญญาแบบนี้รถกระเทียนกันไปไม่ใช่ไอ้บอกว่าให้น้องทาอยู่คนเดียวเลี้ยวเลี้ยวหาชีวิตในใจเจ้าของ ไอ้ไปใส่นอใส่นอจังบ่เห็นมาขอให้น้องทาวันเข้าพรรษาแค่นี้ ไม่ลืมวันนั้นสัญญาที่มันมาเวียนลืมวันแห่เทียนสองเราที่เฝ้านัดเจอ อายลืมสาวเมืองอุบล ลืมคนละที่อายบอกหักเสมอ ลืมทุ่งสีเมืองอดีตนัดเจอ ลืมหมดแล้วเด้อความหลังนวลฟัง น้ำมู ขอบคุณผู้บ่าวค่ะซึ่งใจละคนน้องบัวซึ่งใจละคนน้องบัวมาตัวใจว่าอุ่นอกหักเสียกระทุนอกหักเสียกระทุนเสียสุลสาวอุบลเสียสุลสาวอุบล โย่เบิ่งคนมาหลายคนถ้าตอนนั้นน้องออกแม่นี้เออให้เห็นต้องทักแล้วนี้โอ้ยน้องอายบ่มันนี้อาดาบ่ได้ที่บ่แน่มีบ่แม่ไหลทั้งที่เพิ่นจังไปจังเลยแล้วลืมน้อง แล้วลืม น้อง ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์โอ้ยแต่มันงามนะแต่ละคนนี่เนาะ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดปวงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบา แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ10 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แผ่นดินสิ้นสะตอฝักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมโวยโวยใจล่องลอยวาเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดแน่คิดฮอดผู้บ่าวจากกันงานออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญสองเมืองมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา ช่วยกันได้ไหมคะ คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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  หัวใจสั่งห่วงหา ขอบคุณนะคะ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากระถิน ถึงกินสตอฟักใหญ่ ยามกินมากสตอนก็ได้ ก็ที่ใส่มากระถินบ้านเอา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอางานสั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายยังแด้ผู้บ่าว อดใจรออีก10 ปีทาไว้เนาะถึงปีนี้นัดกันแล้วค่ะ ปีสิมาจึงพอกันเนาะ น้องสิตามคืนถิ่นกระถิน พรปันใดกับพรซอยกันกับคุณแม่ค่ะว่าเอาบุญน้ำกันนะคะ ผู้ใดฟ้อนผู้นั้นจะเป็นมหาเศรษฐีมือนี้ นะเอ่ยเนาะ ขอบคุณรางวัลด้วยนะคะ จากพี่แอลจากเดนมาร์กนะคะ ยังดังก้องอยู่วอนวอน วอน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 หัวใจสั่งว่า ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอก คอยลืมมากระถิน ถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเทื่อใด ก็คิดใส่มากระถินบ้านเฮา คนละเอ้ยคนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิวุ่นวายอย่างแน่ผู้บ่าว อดใจรออีก10 ปีถ้าดูไหวบ่ถึงปีนี้นัดกันแล้วไป ปีสิมาจึงพอกันน้อง น้องอาสิเต่าบ้านถิ่นกระถิน เอาใจคนที่หักผัวเขาส่งเสียงคนแอบรักผัวเขาเลยได้ไหมจ๊ะ สมัยหลายแต่ที่ทั้งเกษตรเลย ถ้าไฟบ่ซองหน้าสิเห็นบ่ทุกคนอยู่เลยเนาะ เยี่ยม บนบ่สำอายคิดไปกว่าแน่ พ่อหักแท้แต่ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลเรื่องคนโลดดื่มได้ต้องโดดให้แอบมาหาแฟนเพิ่นเยี่ยมฟังแล้วก็เขาเอิญไอเป็นหน้าบ่นา ต้องยิ้มค้างต้องกลางทางเดินไอ้กับเขาหักกันมาแต่นานนะ คงบาปเหลือเกินถ้าเขาจะเดินไปเดินมา ช่วยกันร้องได้ไหมคะดังๆนะแม่นะ ลูกไทยเดียงสาภรรยา ดังๆ โอ้โห อายหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทางตรงแม่แม่ทำบ่ลงเนาะ ฝั่งซ้าย สุดยอดอยู่แต่เถิดนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงเป็นได้แค่ชุดตั้งใจ เฮ้ย เราจะได้ หักไปก็บ่ดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาใจ ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายน้องทนได้บ่ลง ถึงแม้หักอายน้อง เยี่ยมเอาแม่ดูเอวหน่อยเร็ว โอ้โห อันนี้คือชมรมผู้หนีสามีมาเที่ยวนะคะ ขอบคุณคุณแม่โอ้ยอากาศจะเป็นเห็นว่าอยากกระโดดกระโดดได้เนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดนี่แม่ช่วยกันมา หากบ่ลงน้องนะครับ ดังดัง อยู่แต่เธอนะอย่ามาพะว จากนี้คงเป็นได้แค่จุดตางใจ ขอบคุณแม่หลายๆค่ะ เศร้าเสนออายฮักไปก็ดี ไอ้รักดีอยู่กันที่ลาไกลโอ้มาลักก็ต้องเป็นฝ่ายไฟ มันหนาวแฟนอายน้องต้องได้ก็ลงแต่แม่อากาศน้องต้อง เอาต่อไหมจ๊ะ เอาใจคุณวัยรุ่น เพลงนี้คือเพลงล่าสุดนะคะ เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณทุกๆรางวัลที่มอบให้กับการตอบน้ำเด้อค่ะ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักกันจุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันที่เรา พี่ละของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกอกน่ารักจริง พี่ผูกโบให้น้อง หน้าก็ว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงกลมกับสายตาคมว่าพี่จ้องมองเยี่ยม จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาละสีหน้าไม่คง สัญญาไม่เป็นสัญญา หอมดอกฟ้าแล้วลืมดอกฟักทองแม่นบ่ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวต้อง ก็ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ เรื่องของมันละสัญญาบอกว่าเรื่องของมันละสัญญาบอกว่าออกมาจากเดือนแล้วสิขอน้องแต่งงานเรื่องจะวันสิขอแต่งงานเอาสำเนาสมควรละมวนถึงก็แล้วแต่งยังเล่าละติดหัวเราอยู่แต่งยังเล่าละติดหัวเราอยู่กันสิบอกให้หูกันยังน้องเสียใจผูกรักไว้เป็นโบรักสีดำเลยว่าจงจะเอาไม่ได้ใจใช่นั้น ก็ว่าละนัดไม่ใช่มาก็ไม่เห็นหน้าก็ว่ามาวันจะมองหนุ่มไหนก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นที่หนุ่มละก็มาติดพันแต่ว่าฉันไม่คุยสายตาว่าน้องยิงที่จริงเราไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉันแล้วมันไม่เสื่อมศรัทธาที่จำแล้วก็มันสัญญากับที่ว่าเรียงจดจำโบเป็นโบผู้พองเป็นปลองโบสีชมพูแต่โบผูกให้หนูทำไมล่ะเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้กับแฟนก็คงไม่ทำเวลาถึงทางหนึ่งทำสัญญายังหาไม่เจอ ร้อยเอ็ดส่งเสียงร้อยเอ็ด น่ารักที่สุดค่ะ คนข้าละเบอร์หาแม่คนข้าละเบอร์หาแม่อกจะได้ ยังคิดว่าน่าจะไปขายใจนอนบ่ได้ไปรักมันกินนาตะทุนก็หมอนก็หมอนนอนหมดคืน3 เดือนเลื่อนไปเป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวังอักษรรักก็พาฉันหน้าก็ยังถูกหัวใจปากกลางหัวใจผู้ด้วยช้ำทุกคืนของก่อนจะเข้าให้เรารักหัวใจช่วยกันแม่ โอ้ ผ้าชนะน้องพ่อส่งคืนเอาไปละให้คนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาส่ง เยี่ยมประกวดในความเจ็บความช้ำประกวดในความเจ็บความช้ำโอ้ยสีดำนะทำน้ำของคนสองคนคนหลอกรักไม่เกี่ยวเจ็บหัวบาจะจำจำมาทำมาทำคนต่อจอง รักเขาลงโอ้ยหัวใจ เอวแม่เอว อีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะเอาใจผู้ใดหลงรักผัวเขารักแล้วรักอีกอยู่นั่นละเนาะ ได้เลยค่ะ เห็นใจฉันบ้างวางไหมสักวันขอเวลาให้ฉัน บ้างได้ไหม ไม่มาเยี่ยมเยือนให้กำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปนับเหมือนไม่ หน้าตาหรือปัญญาทำตัว ขอทุนหัวจึงยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเป็นบางเวลา1 เดือนผ่านมาตั้งสักคืนก็ยังดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยไอ้ต้องคอยจักว่าได้สิวังละทักไอ้ละมาอยากพอหน้าผัวเพิ่นจนลูกเลยก็มาเป็นลูกเราคนเดียวได้เศร้า รักผัวเขาแสนเศร้า ดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินพื้นแม่ สิ้นวี่แววปลายยามที่มาค้างคืน ดึกดื่นฉันนอนซบเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูก รู้ดีว่ารักเขาไม่ถูกแต่ความมันผูกนั้นมันยังฟัง ใจ ขอบคุณหลายๆค่ะมาผู้ให้ดีใจน้ำแน่มาผู้ให้ดีใจน้ำแน่ได้มาแม่หมอได้ทำสิ่งอื่นอย่าเมื่อหนาได้ดีน้องผู้นี้ยังอยู่มาได้ตั้งคือความมีสุขได้ยังพอผมฟังช่วยกันแม่ วันวางนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้หนูมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักแล้วพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมรวมตัวใจว่าชั่วรัก ชาวบ้าน อ่อนอ่อนกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอยดู เอวเอวหัวใจวุ่นวายยอมกันว่าเป็นหัวใจวุ่นวายยอมกันว่าเป็นอุกใจได้อุกกะบ้าบ่บังสิมีบังบ่นอได้แต่รอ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 ได้แต่รอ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 ได้แต่รอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งซ้ายขวาใครรู้ตัวว่าตัวเองหนีสามีมาเที่ยวนะคะ พร้อมไหมคะคุณแม่ ถ้าผู้ใดเต้นแสดงว่าผู้นั้นสิได้ผัวเบอร์แรงไม่เลยผัวไม่เลยนะ เอาแม่มา ได้แต่รอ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 เฮ้ยแต่รอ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 มาแต่รอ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 แต่รอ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 แต่รอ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 แต่รอโอ้ยคือถ่าโดนถ่าจนเข่าเลยว่าท่านใดอยู่ได้แต่รอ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 มาแต่รอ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 แต่รอรอแล้วรอแล้ว นั่นรอผัว มันแสน ส่งท้ายเดี๋ยวเป็นเพลงนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณนะคะหลวงพ่อ รองด้วยนะคะที่ให้โอกาสการตองมีโอกาสได้มาร่วมเฮ็ดบุญฉลองดีเจนะคะมาถึง3 ปีซ้อนเลยนะคะ โอ้ บอกให้โยกแห้งมาเลยได้นี่ น้ำตาหล่นบนขอบเตียงที่ยังเป็นเรื่องไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจ น้องที่ไม่ผิดหวังไม่นานก็เริ่มก็กลายไปเป็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจสมเป็นผู้หญิงคนหล่อ น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซักยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อลมร้องไห้มันทำรักให้สมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจ ให้ ไปลุย เขาจะขอบคุณหลายๆค่ะ น้ำตาไหลลงเต็มหัวน้ำตาไหลลงเต็มหัวเขามาสวยก่อนนั้นมันเบื่อเกิดมาจนบ่มีน้ำเดือสันผู้ดีน้องว่าพี่น้องคนพบลมน้องความรักและตัวน้องไม่จมสวยแต่แล้วนั้นคือน้องเองและน้องน้องเองใจนั้นคนนี้ คนเก่งคนนี้คงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยรวมหลักใจตามที่ไปดำรง ว่าความรักและเธอก็จะโกยคิดทางอยู่บ่อยให้น้องนอนน้องก็รอ เยี่ยมลมนักทักเอาไว้ ลมนักทักเอาไว้ถ้าใครนักก็บอกว่าว่าเธอจะจอใจนั้นไม่มาตั้งแต่อายบ รักความจริงถึงจะเดียวบางใจก็น้องสองใจนั้นแน่นคือตะแกงแล้วก็รักจริงใจนั้นคือเขาทนอกตรงแสนจะเอาอดทนมาด้วยเสือน้ำตาไหลไหลมาสู่มือจนมองอ่อนนอนอีน้องแก้มนอนอกหักรักพี่ มันรักมาเป็นปี ละลงเรา ขอบคุณทุกๆรางวัลทุกๆเสียงปรบมือรอยยิ้มที่มอบให้กับการตองมือนี้นะคะ อีกคนหนึ่งซอยกันในบ้องผู้สาว โอ้โห คนหนึ่งนะพี่นะ ช่วยร้องมา ใจคนเก่งคนดีคงเหงา มันเหงาจะลืมให้สงสารสักหน่อยรวมความใจตามที่ไปร่ำรวย ถ้าความรักและฉันก็จะคอยคิดรักยังลอยใจน้องอ่อนก็รอ เยี่ยมน้องอนาคตเอาไว้ น้องอนาคตเอาไว้ รักใครนั้นก็บอกว่าบ่ทั้งแต่ว่าใจนั้นเป็นไม้รักแต่อายขอรักความจริงถึงจะเดียวบางใจก็น้องสองใจนั้นนั้นคือตะแกงและขอดอกทิ้งใจน้องรักเอาทนกับตรงแสนจะเอาอดทนมาด้วยเสือน้ำตาไหลไหลมาสู่จนมองอ่อนนอนอีน้องแก้มนอนอกหักรักพี่ คนมาเป็นปี หลอดโลกเรา ขอบพระคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกๆรางวัลนะคะขอบคุณ บอสใหญ่ของเรานะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณ พี่น้องบ้านเฮาชาวเกษตรวิสัยนะคะ เสียงปรบมือกับอาจารย์นักดนตรีนะคะ เพิ่นยังโสดนะคะอาจารย์นักดนตรีเนาะ
แม่นหายใจทางใดกันเดี๋ยวนี้
อาจารย์ว่าเนี่ยค่ะอาจารย์โอ้ย โอ้อยากเบาเลยค่ะมื้อนี้ดีใจมากหาพี่น้องชาวเกษตรวิสัยแต่ว่ามื้อนี้ผู้ใดอยากได้ผัวใหม่ขอเสียงหน่อยแล้ว เสียเอาอีหลีบ่ผัวน่ะนะ อะไรผู้อยู่เฮือนเนี่ยแม่ ฮะเอาไปก่อนบ่ สิเอาผัวใหม่ บ่ฮู้ว่าไผสิว่าบ่นอ สิผิดหลายบ่ แห้งบ่พอทนหนาวบ่ได้ บ่แม่นมักมวนแต่เหงาล้วนๆเฮาสิขาดใจ เกษตรวิสัยยังมีผัวใหม่ ให้ได้คือคืดแน่นอนสาธุ ให้เราได้ผัวใหม่ค่ะอาจารย์ค่ะ เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
วันนี้ดีใจแทนสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะคนมาเบิ่งกันหลายแห่งขอบพระคุณจริงๆที่ หลวงพ่อรองนะคะให้การตองได้มีโอกาสได้มาร่วมฉลองดีเจสวยๆอาใหญ่อลังการอีหลีค่ะวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดขอบคุณรางวัลทุกๆบาทที่มอบให้สำหรับมื้อนี้นะคะการตองสิได้ลาไปแล้วแล้วก็ขอฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้นะคะกรกฎาคมนี้นะคะผลงานเพลงซาซาฝากไว้นำช่องแกรมมี่โกลด์ออฟฟิเชียลฝากไว้ด้วยละกันขอให้พี่น้องมีความสุขร่ำรวยเงินทองการตองสวัสดีค่ะ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับก้านตองทุ่งเงินอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณศิลปินก้านตองนะครับที่มายามสาวน้อยเพชรบ้านแพงบนเวทีแห่งนี้ส่งมอบความสุขต่อ